เนื้อตุ๋นน้ำแดง 5 ดาวร้านนี้คืออยากจะแนะนำเลยอยู่ย่านท่าพระเป็นร้านเนื้อตุ๋นเกรดพรีเมียมที่เขาคัดสรรมาแทบทุกส่วนให้ทุกคนกินแบบหม้อไฟตุ๋นด้วยสมุนไพรกันข้ามวันรับประกันความนุ่มนี่คอนเซปต์นี้ผมจัดให้เลยนะน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมสไตล์จีนคือซดแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าสดชื่นโล่งไปทั้งคออันนี้ confirm แต่ทีเด็ดมันยังไม่หมดเท่านี้ฮะเพราะว่าเขามี signature เป็นน้ำจิ้มชื่อว่าน้ำจิ้มพริกไทยดำดูหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นะฮะน้องเขาจะมีรสชาติเผ็ดร้อนและหอมคือมันเป็น feeling ที่หาร้านอื่นไม่ได้เลยเว้ยแล้วเวลามันกินคู่กับเนื้อตุ๋นและซุปร้อนๆนะโอ้โหสดชื่นมากเหมือนได้แบบ reset ตัวเองอะทุกคนคือมันดีจริงๆซึ่งทุกคนสามารถปรุงเพิ่มหรือว่าจิ้มสดๆกินเลยก็ได้เหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่ชอบแต่ร้านเนี้ยสำหรับสายหม้อไฟสายเนื้อตุ๋นแนะนำอยากให้มาผมบอกเลยว่าถ้ากินเข้าไปเกิน5ดาวตามชื่อแน่นอนอย่าลืมแวะกันมานะครับใครผ่านมาแถวท่าพระร้านหยุดทุกวันอาทิตย์เปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็นอยู่เพชรเกษม 11 นี่เอง